มาแล้วควายเข้าคอกมาแล้ว อิ่มขนาดโอ้ย คืออิ่มคักแท้อันนี้ อิ่มขนาดเลยเบงอ่องลอง เบงอ่องลอง เบงจนขี้ไหล คุณนะเบงขนาด เบงจนขี้ไหลตากเอ้ยคือเบงแท้ คือเบงแท้ตาก ขาวตากคือเบงแท้ขาวตาก ขาวตากเอ้ย เบงขนาด ที่จริงว่าสิไปถ่ายควายอัน ที่เขาเจ้าย้ายทับไปนะสี่คอคุณนะ ผัดไก่เพราะบ่ได้ไปทางไปกะ ช่วงนั้นฝนตกนะฝนตกหลายกะ น้ำท่วมทางโอ้ยแต่ตัวเบงเลย เบงจนสวด สวด สวดจึงคือตัวนี้บอกอันเก้าเจริญหัน ได้จักเดือนแล้ว เจ็ดเดือนแล้ว โอ้มาลุ้นกันเก้าเจริญเจ็ดเดือนแล้วนี่ตัวนี้ เก้าเจริญเจ็ดเดือนแล้วสันนี่ ได้เจ็ดเดือนแล้วท้องเก้าเจริญ อุ้ยท้องใหญ่ขนาดเบ่งกระเบง สูงร้อยสี่สิบผู้ได้แม่นี่นะ ร้อยสี่สิบห้าหัว ป้าหาออกมาแต่สิคักเลย แม่สูงร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้สี่สิบห้า เก้าเจริญในท้อง เอ้ย เอ้ยอันซอนแล้ว หามันออกมานี่ อันนี้บักจุนหมดหรือไม่ยัง บักจุนที่อันนี้ <laughs> ใส่บักตุลา อันนี้บักตุลา เออบักตุลาอันนี้ใส่ เขาของตุลา ก็คือตุลาแท้หนามุมๆนี่ฮะ ตุลานี่คือขนาดเลยอันนี้บักจุนอันนี้คุณบักจุนนี่เอ้า บักจุนสิกินใบตองแห้งแล้วคุณ
แม่จุดเขาเขาไหม
<laughs> จุนจุนเขาคอเขาคอ สิกินใบตองแห้งที่จุน อืม อืมอืมเอาเข้าไปเข้าไป เข้าคอกไป
นอนขี่เจ้าของนี่ขวด
หมองนอนกะ แห้งอยู่พู้นเด้นะ
หมูมันขี่สิเนาะ เจ็บขี่เจ็บเหี่ยวมันมาที่น่ะ
เวลาเวลานอนไปนอนพุ่น
มันบ่ขี่ใช่
เวลาขี่มาขี่ทางเขาพี่
บ่อนนอนเจ้าของเนี่ย
ฮันเดสันหูจักบอนอยู่เด้
อืม
อันนี้เป็นลานอนไปนอนพู้น
มันบ่ขี่ใช่บ่อนไหน
ขี่มองหนึ่งนอนมองหนึ่งเห็นเนาะมันก็หูจักความอยู่
อืม ว่ามันเจ็บเหี่ยวเจ็บขี่มันย่างมาที่รถ
หูจักความอยู่ได้สิ มองมันแห้งพู้นเด้มองมันแห้ง
มันบ่นอนขี่เจ้าของมันขี่มันนอนแห้งแถมมันนอนไหม
เออ เวลามากินลงมากินกันมากินเวลาไปนอนไปนอนมองแห้ง อ่าเอาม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 าหากล้องมาหากล้องมาเลยมาเลย
ทางมันออกมันเข้า ทางออกทางเข้า
มามายัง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 มา
เจ็บขี่มันจะมาขี่ตัวนี้
ยังมาหากล้องพี่มาพี่ อันหน้าผากมันคือคักแค่ตัวนี้
มากล้วยงาม
หน้าผากคือคักแค่หน้าผากนี่เหรอ
พ่อมันเสียหนึ่งคนละหา
ตุลาแม่นบ่
อืม
ตุลา
พ่อมันเสีย
มาพี่มาพี่ ยางมาพี่ตุลายางมาพี่
พ่อมันราคาเสียนเลย
พ่อมันมาหยัง
สมกล้วยบ้านเฮานี่แหละแต่ว่ามันใหญ่
แต่พอราคาหลายสิ
แสนพูดเลย
พอราคาอัน
พอราคาแสน
พ่อพ่อสายพันธุ์เหมือนกันใช่ไหม
สายพันธุ์ใหญ่อยู่แต่ว่า
สายพันธุ์ใหญ่อยู่
บ่มีชื่อ กล้วยบ้านเฮานี่มันใหญ่
บ่แม่นควายอันอันควายอันควายอันบอกควายเกรดอันบอก
อืม
ควายเกรดที่เอามาให้คนบ่เอาให้คนเลี้ยงหั่นนะ
ก็กี่ อืม
ควายเกรดที่เพิ่นคัดมาให้คนเลี้ยงหั่นน่ะ
ตัวใหญ่อยู่แล้วพอราคาแสนพุ่นเนาะ
อืม ตุลา ว่า มาถ่ายรูปอันนี้ฮะ มาหากล้องโดยเฉพาะเลย มายืนถ่ายรูปโดยเฉพาะเลย
อีแสน
ตุลาเอ้ย
แสนก็เจริญอีแสน
ตุลา ตาอิ่มขนาดนั้นขนาดรับตาเสือตัวใดก็ได้
เอ้ยดีมันดิ่งนะ
เบ่งขนาดเลยผมโอ้ตา ว้าคาราบาว คาราบาว พูดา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  อาปากพูดาพูดาพูดาอาปากใส่กล้องบ่ พูดเด้พอรู้พอเด้เบิ่งแต่ละคนโอ้แต่ละตัว ตัวนี้เด้ไม่หยังตัวนี้ มันคืออันท้องมันคือปานการ์ตูนคือปานหมูแฮะ การ์ตูนติ การ์ตูน ตัวนี้นะพอท้องพอนะ ท้องมันออกอ่อนเอิกมันหนอกมันเนาะ เอิกมันหนอกคือตัวเลยเอิกมัน รับตาเสือเพิ่นกินอิ่มพุ่นน่ะอ่าอ่า อ่า <laughs> โอ้รับตาพุ่นน่ะรับตาเสือ ไล่เอาไล่ยุงไล่ยุงไล่แมง แมงสิเข้าตา อืม มองนอนกับมองนอนกับคักอยู่พุ่นนิ่มปลาหยังพุ่น ขี้แห้ง แดดอยู่บ่ตากแดดมา ตากแดดมาแดดอยู่บ่ เบ่งอ่องร่องตัวใดก็ดี แต่ตัวใหญ่ๆแต่ท้องใหญ่ๆมาลุ้นกันลูกก้าวเจริญเนี่ยจะออกตัวเมียหรือตัวผู้ เจ็ดเดือนแล้วว่าซั่น บ่หาเวลาใดแล้วบ่เห็นบ่จักล่ะต้องจอบมันเนาะ จอบก็บ่เห็นเวลามันใดน่ะ ตอนเวลามันออกใหม่ๆน่ะ จะได้มาลุ้นกันออกใหม่ๆ <laughs> เขามาคล้องเลยไอ้จะโลจะเลอยู่ตัวใดก็ได้ <laughs> มาแต่เว้นติ จะโลจะเลอยู่ตัวใดก็ได้คือคือเทื่อเขาอันมาคำเนาะมาเล่มหญ้าอยู่นะสนามนะ เออมื้อนี้เขาแต่เว้นขนาดนี้ <laughs> มาฮอกคอกจะโลจะเลอยู่ได้นี่ฮะ สิงงอะไรอ้าวคือเขาแต่เว้นแท้มื้อนี้สิว่านะ <laughs> มามามาเอาหน้ามาเอาหน้ามาเอาหน้ามาดู เอาหน้ามาเออเอาหน้า <laughs> เอาหน้ามาโชว์ดู เอาหน้ามาโชว์ดู เออ เอาหน้ามาโชว์หน้ามาโชว์ตัวใดก็ดีหันหน้ามาหันหน้ามาพี่ โอ้ยจะเข่ากล้องนะ ทั้งกันยาตุลา ทั้งบักจุนดิ จะเข่ากล้อง แต่ละตัวก็ได้พูดดิ พอบอแพเวียอยู่ ยืนพอบอแพเวียอยู่ผู้ เอาเศร้าบ่อันนั้น หืเศร้าบ่ ฮ้อนบ่ บ่ได้แช่น้ำบ่ เขาตากอืม เขาตากกินเฟืองแล้ว เขาตากกินเฟืองแล้ว ตุลา ตุลากันยา กันยาอย่างตุลาเนาะ กันยาแล้วกับตุลาได้เป็นเดือนเป็นเดือนเด้อ เอาย่างมาย่างมา ย่างมาพี่โชว์มา มาโชว์ดู <laughs> เบิ่งแท้ ฮะเบิ่งแท้ โอ้คือคืออัน ท้องมันคือปลาบูน่ะติเอิกมัน เอิกหนอกขนาด แมงไม้ติเอาพัดพัด เอาหูพัดเลยหูเอาพัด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  พัดพัดเลยหูหันอืม แมงไม้สิตอมตาเอาพัดพัด อืม เศร้าเหรอ มันมาเข้ามาแต่เว้นหลายแล้วมายืนเศร้าโจโลอยู่ คือเขาจะเว้นแท้มื้อนี้สิว่าล่ะติ ผู้เทื่อจนมื้อเถอะเนาะ ตัวนะใหญ่ๆนะตัวใหญ่ๆ ท้องมารก้าวเจริญน่ะตัวใหญ่ๆ มีทั้งหลอดมีทั้งอัน ทั้งใบ มาลุ้นกันนะคะ เผื่อออกมาจะได้ตัวผู้หรือตัวเมียค่ะ ตัวผู้ก็งามตัวเมียก็คักแล้วคันว่าลูกก้าวเจริญนะ นี่ โอ้ สินอนหลับบ่เลยนะ คือยืนเศร้าแล้วนะผู้ใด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 โอ้ลูกเจ็ดเดือนในท้อง เห็นตอนมันออกเด้ ค่อยมาลุ้นกันตอนต่อไปนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงปังปัง สุขสดชื่นสมหวังจงเป็นของทุกท่านนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า